30 นาทีโดยประมาณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
พบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผลสรุปของการแข่งขันมือนี้นะครับ ทีม โตโยต้าพิมพลสื่อสปอร์ตนะครับ เข้ารอบ ทั้งสองทีมเนาะเข้าอันดับหนึ่งทั้งสองทีม
ครับใช่ครับ
ไม่เจอกันในรอบรอง <laughs> สุดยอดเลยทั้งสองทีม
ไปเจอกันรอบชิง
มาไปเจอกันรอบชิงโอเค นี่มาดูกองหลังเรา เป็นไงกน
ยอดครับ ทีมชาติสุดยอดครับ
เออ
ไปแล้วเราเข้าที่สองเจอกันเอง ก็เลย
เข้าที่หนึ่งเข้าที่หนึ่งทั้งสองทีม
ใช่ครับตามเป้าครับ
โอเค โอเคเอายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม มาสองมือเสมอสองมือ
เอาให้เขารอบนี้ล่ะ
แมตช์หน้าต้องชนะ
เขาที่หนึ่งในสายผมนี่ล่ะ
ตามเป้าตามเป้า
ปีบ่ได้ยันฝีมือเด้บ่ได้ยันย่านลูก
อ๋ออันนี้ก็ man of the match เนี่ยโอ้สุดยอดเลย
อย่าใส่เข้ามาลูกมวง เก็บกามท่านได้เศร้าอยู่
โอ้บรรยากาศ โอ้บรรยากาศ
ย่านลูกแบบนี้ละ
กามเนี่ยเก็บท่านได้เศร้าอยู่นี่
ตั้งแต่
แต่ยังกินแน่น่ะ
ตอนอายท่านในลงมาเนี่ยทีมดีผมไม่เขาชิงกันทีเลย
โอ้กันไกล
อันนี้
เห็นบ่
ที่ไหนขึ้นมาใหม่ ว่าเดี๋ยวว่าได้ชิงของชิง
พี่ มานางพี่ครับ
เตะมาสวงแบบชนะ
แต่ได้ชนะอยู่ แต่ได้ชนะอยู่
มาเตะทั้งสองแบบชนะอยู่
พี่ต๋องครับ พี่ต๋อง
เอ๊ะจังไหนนี่ เรียกเขามาดีๆเนี่ย
เขาจะได้นั่งเขาที่นึงในสายเนี่ยคนมา
กินเราผมขยับ
เชิญครับเชิญนางพี่ครับพี่
ใจเด้อกระจายแบบเสียเลยนะ
นี่แหละสาเหตุเดียวว่าอยากเจอชุดดีเพราะว่าลูกฟุกหลาย
เนี่ยเห็นไหม แม่ต้องเข้าใจเด้อแบบ เคยจับประตูให้ตั้งแต่ชุดเอแหม่
พี่ต๋องพี่ต๋องนางพี่ครับ
แล้วก็จะได้เดิมพันกันหลาย
ยง
พันแท้ละ
นี่กันไกล
เห็นพักเสาร์อาทิตย์แน่เสียงยังมันใกล้กันนะ
อ๋ออาทิตย์นี้
สามมือติดอีกตึง
หาที่บวกอีกเนี่ยอาทิตย์อ่ะ
ส่วนนั่งคนนั่งคน คือใจ กินกันไก่
ว่าไอ้กินมากมาหายแล้ว
เจ้
กินเยอะ
พี่เพิ่มกินข้าวไป ทำไมครับ
ผมจะได้ไปพักลูก
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ของพาดไหมราชพัฒไหมครับ
เจอกัน วันจันทร์
จันทร์ 6 โมงเย็นคู่สองมันไม่เชียร์คู่แรก
กินแล้ว
เหมือนกับผมแบบ
เหมือนบอก
ยังอยากเตะได้อยู่นี่แหละ วันนี้ยังเห็นเป็นประตูเราแต่
สั่ง แจ็คเอาไป
มาก่อนมาก่อน เดี๋ยวประตูมาหมุนอยู่ตอนลงสนามมาหมุนอยู่กองกลางเนาะ มาเสือน้ำ ประตูน้ำเรากลายเป็นประตูน้ำเหรอเอาไหน เอาเตะ หมู่บ้านนี่ประตูตัวหนึ่งมา จับบดีส่งไปเพชรบุรีเลย
บ่ คันคู่หนึ่งมาจับประตูเนี่ยเจ้าออกมาเตะเลย แต่ว่าเราเจ็บเนี่ย
ผู้หนึ่งเราเจ็บครับเราเจ็บหัวไหล่ครับ
เพราะว่ามันผมก็เพิ่งจับแมตช์แรกแล้วมันบ่ทันได้นั่น
ประตูก็สำคัญเด้ประตูนี่ก็สำคัญเด้
มันบ่ทันได้ มันบ่ได้ว่า อีกอย่างมันเขามันโล่งความสองลูกมันบ่
ครับบรรยากาศหลังการแข่งขันนะครับ นี่คือบรรยากาศหลังการแข่งขันนะครับ ทีมงานผู้เบื้องหลังนะครับ หลังจากที่ football จบนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยบ่จบเลยครับเห็นไหมครับ ก็มาดูแลทำความสะอาดนะครับ บรรยากาศหลังการแข่งขันครับ football ก็ จบลงไปแต่ว่าบรรยากาศการแข่งขันบ่ทันจบนะครับ พี่น้องเฮาก็เลยมานั่งสังสรรค์กันนะครับ สุขภาพและมิตรภาพนะครับเนาะ เดี๋ยว football ได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศ หลังเกม อร่อย
ใจก็บ่ชุดดีเขาบ่กินเบียร์บ่
กิน กำลังมากำลังมา
ใจกันใจบ่
โอ้สุดยอดครับอันนี้ จากของโตโยต้าพิมพลสื่อสปอร์ตนะครับท่านปอ ลองดูครับรสชาติอร่อยมาก ชิมชิมชิมให้หน่อยครับชิมชิมเลย เดี๋ยวผมถือไว้ให้โอเค ชิมให้หน่อยครับชิมให้หน่อย โอ้โห สุดยอดครับ
โอ้โหสุดยอด
มาแม่พี่โอกินข้าวครับ
ไปแล้วครับขอตัวก่อนครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันวันจันทร์นะครับ
ซ้อมแน่ประตูซ้อมแน่ พอเอ้ยโทรมาครับ ปัดปัดใจกันใจมาวันจันทร์มาลุยไหน
<laughs>
ใกล้เป็นภาคใกล้เป็นภาคใกล้ภาค
ตัวที่ตีแพ้ละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับ มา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 ขออนุญาตทุกคนนะครับ
ครับสวัสดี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 ครับเดินทางปลอดภัย
ครับ ไหวมวย man of the match เอาไหวจังไงก็มีลูกเข้าแล้วเว้ย เข้าแล้ว มองจนพี่พ้นหัวอีตกเก้าอี้เหรอ 15ลูกสาวไปยาม หาเวลาออกมาหากัน ครับผมครับละเอียดไปนอนพูดจริง
นี่นะครับเด็กเด็กเยาวชนนะครับ ลูกหลานของ นักฟุตบอลนะครับ ก็มีพื้นที่ได้ออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศ ครับ ผล สรุปวันนี้นะครับ ทีมโตโยต้าพิมพลสื่อสปอร์ต ก็ เข้ารอบทั้งสองทีมนะครับ เข้าเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งสองทีมนะครับ จะมีแข่งขันกันรอบรองชนะเลิศ แล้วก็ รอบชิงชนะเลิศก็คือวันจันทร์ที่จะถึงเนะครับ วันนี้วันที่ 4 วันจันทร์ที่ 7 นะครับ จะมีแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งก็คือวันจันทร์ที่ 7 เดี๋ยวน้าชาติจะ มาทำคลิปส่ง ให้ มิตรรัก <laughs> มิตรสหาย <laughs> ได้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 7 นะครับ นี่คือบรรยากาศให้ดูบรรยากาศหลังการแข่งขันนะครับ หลังจากที่ฟุตบอลจบเราก็คือพี่น้องกันนะครับ ทุกทีมนะครับ ก็สนุกสนานกันนะครับ ในสนามจบแล้วก็จบไปนะครับ ส่วน หลังเกมก็มิตรภาพนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ เป็นทั้งนักฟุตบอลนะครับ เล่นได้ ทุกตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กองหลังกองหน้านะครับ แล้ววันนี้มาเป็นเชฟนะครับ <laughs> มาเป็นเชฟดูแลพี่ๆเพื่อนๆในทีมนะครับ <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง <laughs> นี่รอว่านักบอลทีมน้าชาติ มีแต่คนหน้าตาหล่อๆนะครับ อันนี้แม่บ้านนักฟุตบอลนะครับมีแต่คนหน้าตาสาสวยนะครับ มาให้กำลังใจพ่อบ้านนะครับ แข่งขันฟุตบอลนะครับ <laughs> นะครับ เต็มที่ <laughs> เดี๋ยวพบกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม